ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เจอกับผมนะครับ ช่างเจไฟฟ้า เรามาดูว่าห้องเพื่อนๆ ห้องเพื่อนช่างทุกคนจะเป็นเหมือนห้องผมไหม อันนี้คือห้องไฟฟ้าห้องเก็บของของผมเนาะ ถามว่าความเป็นระเบียบมีไหม ไม่มี ความสะอาดมีไหม น้อยมาก ขอแค่ให้มีที่นั่ง หรือไม่ก็ซอกเล็กๆเอาไว้นอนก็โอเคแล้วครับเนาะ ดูครับ มันความเป็นระเบียบไม่มีเลย ความสวยงามไม่ต้องถามหา แต่เครื่องมือต้องเป๊ะ นะครับ เครื่องมือต้องเป๊ะ ของเป๊ะ โคตรสกปรก โคตรจะหาเจอได้ยากของพวกนี้ <laughs> เจ้าของทีก็ต้องมาค้นมารื้อ โอเคเนาะ นี่ก็ห้องของผม เครื่องมือ เครื่องไม้ เต็มไปหมด จักอะไรมากมาย ผมก็คิดว่าห้องเพื่อนช่างทุกหลายคนก็คงเป็นเหมือนผมนะครับเนาะ สวยไม่สวย แต่ยังว่าเนาะห้องช่างครับ ดู ไม่รู้งูจะเข้ามาอยู่วันไหนก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ตาย เนี่ยครับเขาเรียกว่าช่าง สำหรับแนะนำขอโทษทีแนะนำสำหรับช่างมือใหม่ที่จะมีเครื่องมือเครื่องไม้ จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ มันจะได้ไม่รกรุงรังเหมือนผมอีก แนวทางนะแนวทางในการจัดห้องไฟ ไม่มีอะไรมากมายแค่อยากอวดห้องตัวเองที่มันรกๆ ให้เพื่อนทุกคนได้ดูเป็นแนวทางว่าอย่าทำแบบผมนะครับ มันไม่ดีมันไม่เหมาะมันไม่สมควร <laughs> ขำๆนะครับเพื่อนๆ ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็กดด่า หรือไม่ก็กดเข้ามาดูนิดนึง ส้นตีนเรื่องอะไรหาแล้วก็กดผ่าน โอเคนะครับ ครับผมสวัสดีครับ